NinNai Channel
เราอยู่กับเราNinNai Channel วันนี้เราจะมาเล่นของเล่นกันนะคะ
วัน
เอิญน้องนายจะเล่นบอลให้ดู นี่ ตัดเลย
มีที่ตักทรายด้วยนะเพื่อนๆ มีเป็นแบบแมคโครนี่ นี่พี่เจ้านายชำนาญมากเลย นี่พี่นายระวังหงายท้อง เพื่อนๆพี่เจ้านายเดี๋ยวจะหงายท้องแล้วนะ ตักยังไงพี่นายตักยังไงตักให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนดูได้ไหมเนี่ย
แบบนี้
เอาไหนบอกตักแบบนี้เป็นนู่นดูเจน เจ้เขาตักได้นู่น เจ้ตักอะไร
สายค่ะ กำลังจะช่วยชีวิตน้องปู
ของปู
จากนั้นยายามลูกปูให้ดู
โอ๊ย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 เจ็บไหมนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดินดีๆเดินดีๆระวัง
ช่วยชีวิตน้องปูไม่ได้นี่อุ่นๆนะเต่า
น้องเต่า
เจ็บ
มันขึ้นอะไรไหมลูก
น้องเต่าตาย เราเลยต้องเผา
เดินดีๆระวังชนกับเจ้เมื่อกี้
น้องเต่าไปอ่านน้องเต่าแล้วเราก็จะมาเล่นบอลให้ดูนะคะ
เอาเจ้ยก เจ้านายทำอะไร
ทุกคนค่ะดูเลยค่ะ จำนาน เย้ชนะแล้วนะคะแล้วเราก็จะมาเล่นสไลเดอร์สีฟ้านะคะ เอาไปก็สูงอ่ะ
เจ้านายทำอะไร
เล่นทำอะไรกันนะคะเพื่อเอาทรายออกจากเท้าเก้าอี้ป่า
เพื่อนๆนินนินกับเจ้านาย มองไม่เห็นหน้าเลยต้องดูอย่างนี้เพื่อนๆเอาเจ้านาย เจ้านายล้มไปแล้วอ่ะ เอาหน้าเป็นแบบว่าอันนี้นะเพื่อนๆ
ทุกคน
เอาเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มลูก
ทุกคน ทุกคนพี่นินจะกระโดดสูง
นี่นะคะในนี้เขาก็มีแบบหลายอย่างให้เล่นมากเลย เอาพี่นายเล่นอ่ะ
ทุกคน พี่กระโดดสูงมาก
เอาพี่นายลงมา
จอดได้
ระวังล้มลูกระวังล้ม ขับรถไปไหน
ไปเที่ยว ไปชมรมค่ะ กินได้เย้
จะขึ้นได้เหรอ เจ๊ตัวเบลเลอร์นะ
ขึ้นไวเยอะ
จะขึ้นได้เหรอลูก
มาฉันเป็นคนขับ อุ้ยนี่ต้องจอดยัง อ๋อนั่นข้างหลังดีแหละ
ไม่เอาไม่เอาไม่ขึ้นอย่างนั้นเดี๋ยวหักลูก
จอดยังอ่ะ ปีนปีนปีนโอ้ยรถชนหนีก่อน รถชนหนีก่อน
นี่แล้วก็มีเลโก้ นี่พี่นายก็คือเล่นเลโก้ยักษ์ โหสูงกว่าพี่นินแล้วนะเพื่อนๆ เอ้ย ไปเก็บมาเลยเจ้านาย ไปเก็บมา
พี่เกียจเดิน
สูงกว่าพี่นินอีก
จะเดินไปยังไง
บ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดติดตามช่อง
อย่าลืมกด subscribe นิน ชาแน
อย่าลืมกดไลค์กด
ว
Subscribe ที่ช่อง NinNai Channel นะคะ บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย